แม่แมวเลี้ยงลูกหมา เห็นกำพร้าเลยให้กินนม อย่าตกใจ นี่ไม่ใช่ลูกแมวยักษ์หน้าตาประหลาดนะจ๊ะ เนี่ยคือลูกหมาหน้ากอด ความรักมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆเลยนะ ดังนั้นการที่สัตว์จะรับเลี้ยงลูกของสัตว์พันธุ์อื่น จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ในกรณีเนี้ยแม่แมวใจดีรับเลี้ยงลูกสุนัขที่ถูกแม่โฮ่งทิ้งไปหลังจากเกิดได้แค่ไม่กี่วัน แม่แมวใจดีเพิ่งจะออกลูกเหมียวด้วย คุณเจ้าของใจบุญก็เลยเอาเจ้าโฮ่งน้อยเข้าไปร่วมไว้ในครอบครัวด้วย แม่เหมียวรีบรักลูกโฮ่งกำพร้าขึ้นมาทันทีโดยไม่วอแว แล้วก็รีบเอานมให้กิน ก่อนจะประคบประหงมประหนึ่งเป็นลูกที่ตัวเองคลอดออกมา พอได้ยินเรื่องดีๆแบบเนี้ย หัวใจมันชุ่มชื่นขึ้นมาเลยเนาะว่าไหม